น้ำเงินเอาฉีด5,000นะน้ำเงินนะตะเภาทองนี่เอาฉีดแล้ว5,000โอเคโอเค
เลทนอกนี่
ไป
ได้เสียกันหลายหมื่นแล้วคุณผู้ชม
มันเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจ
อย่ากระพริบตาดู
ในขณะเดียวกันสมหมายอัดฉีดทางเพชรท่าแขกไป 20,000 แล้ว ดูนะแฟนมวยนะดูเองนะ สนุกสนานกับกีฬามวยเด็ดมวยไทยวันนี้แฟนมวยครับ ยก3ครึ่งทาง วันนี้นำไปชิดมวยสยามมาทำข่าวถึงที่ โอ้ย โอ้ดีดีตุ๊ด โอ้ย โอ้แลกกันสนุก โอ้แม่ขา เก้นมาแล้ว เฮ้ย โอ้ย หมดยกที่สาม สุดยอด นั่งดื่มเบียร์ครับ
เช็คกองเชียร์หน่อย
ขอเสียงกองเชียร์ฝ่ายแดงหน่อย
ขอเสียงกองเชียร์ฝ่ายน้ำเงินด้วย
โอ้ยตัดสินแล้วตัดสินแล้ว
ถ้าไม่มาถือว่า
พี่เลี้ยงออกครับพี่เลี้ยงออก
พี่เลี้ยงลง
ยกที่ สี่ของมวยคู่เอกระเบิดในวันนี้ครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ย เอาละ โอ้ย โอ้ยว่าไปว่าไป แฟนมวยว่าไป โอ้ย ของเจ็บเจ็บไปมาแล้วของเจ็บมาแล้ว โอ้ยหนักเลย โอ้โห โอ้ยไปแล้วไปแล้ว เอาแล้ว พี่น้องเอ้ย สีแดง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  สีแดงสีแดง เมื่อใดแม่น้องสีมา ไอ้ตาจีโก้ อยู่ในสะดวกครับ ไอ้ตาอยู่เด้อคนดี ไม่คนดี โอ้สุดยอด เหลือยกเดียวยกสุดท้าย ต้อง ขอบคุณหัวหน้าคณะทั้งสอง ยกที่5ยกสุดท้ายครับพี่น้องแฟนมวยครับ พูดอ้อมขอเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น 14,000 บาทไป ท่านลองดู คุณไม่ปีกว่าเป็นคนไปเหลือเกิน หมดยกสุดท้าย กรรมการท่านที่หนึ่งทองม้วนบุญบูรณ์ ไปวีรวัฒน์พลชัย โอ้ย สุรเชษฐ์ทองเลิศวีรวัฒน์พลชัย ไปที่แดง โอ้